ท่านกำลังรับฟังพอดแคสต์กฎหมายแรงงานกับรองศาสตราจารย์ตรีเนตรสารพงศ์ วันนี้มีประเด็นเรื่องการไม่จัดวันหยุดให้แก่ลูกจ้างนะครับ ผลของการไม่จัดวันหยุดก็ต้องจ่ายค่าทำงานในวันหยุดให้กับลูกจ้าง คือกฎหมายกำหนดวันหยุดไว้สามประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือวันหยุดประจำสัปดาห์ ประเภทที่สองวันหยุดตามประเพณี ประเภทที่สามวันหยุดพักผ่อนประจำปีอย่างไรก็ตามนะครับ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานในมาตรา ยี่สิบเก้า มาตรา สามสิบ เนี่ย ก็ได้กำหนดว่าให้นายจ้างเนี่ยต้องจัดวันหยุดตามประเพณีให้กับลูกจ้าง วันหยุดตามประเพณีเนี่ยก็คือปีหนึ่งเนี่ยจัด สิบสาม วัน ใน สิบสาม วันนั้นเลือกจากวันหยุดราชการ วันหยุดทางศาสนา และก็วันหยุดตามประเพณีท้องถิ่น แต่กฎหมายบังคับหนึ่งวันนะครับ คือวันแรงงานที่จะต้องหยุด ดังนั้นนายจ้างก็เลือกได้แค่ สิบสอง วัน แต่ถูกบังคับหนึ่งวันคือวันแรงงาน ส่วนวันหยุดพักผ่อนประจำปี ลูกจ้างต้องทำงานครบหนึ่งปีก่อนนะครับ เมื่อครบหนึ่งปีแล้วถึงจะมีสิทธิ์หยุดได้หกวัน ครบหนึ่งปีนับยังไงครับ ก็เข้าทำงานวันไหน รอวนลูปจนครบหนึ่งปี นั่นแหละท่านถึงจะมีสิทธิ์หยุดได้หกวันคือวันหยุดทั้งสองประเภทนี้เนี่ยกฎหมายกำหนดให้นายจ้างเนี่ยเป็นผู้ประกาศ ถ้าเกิดว่านายจ้างไม่ได้ประกาศ เช่นวันหยุดตามประเพณี โดยปกติเขาจะประกาศกันตั้งแต่ต้นปีนะครับ ถ้านายจ้างไม่ได้ประกาศให้ลูกจ้างหยุด อันนี้ก็ต้องจ่ายเป็นเงินค่าจ้างแทน ทีนี้ตอนที่ทำงานอยู่ร่วมกันเนี่ยเราก็อาจจะไม่กล้าที่จะ ไปฟ้องหรือไปร้องต่อพนักงานตรวจแรงงาน เพื่อขอให้นายจ้างจ่ายเงินค่าทำงานในวันหยุดที่เขาค้างจ่ายอยู่ หลายคนก็อาจจะเลือกไปฟ้องร้อง หรือไปร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานหลังจากที่สัญญาจ้างสิ้นสุดลงไปแล้ว ซึ่งการ ที่สัญญาจ้างสิ้นสุดเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจากการถูกเลิกจ้างก็ได้ หรืออาจจะเกิดขึ้นจากการที่ลูกจ้างลาออกเองก็ได้ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะอายุความในการเรียกค่าทำงานในวันหยุดนั้นเนี่ยมีอายุความสองปีนะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสามสิบสี่ อนุเก้า นะครับ ในคดีที่ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ ปรากฏว่า ในคดีนี้เนี่ยครับ นายจ้างก็ไม่ได้ให้การต่อสู้เรื่องอายุความไว้ตั้งแต่ต้น ก็คือพูดง่ายๆว่าพอลูกจ้างไปฟ้องเนี่ย ก็คือไม่ไม่ได้บอกว่าคดีเนี้ยขาดอายุความแล้ว ปรากฏว่าความเป็นจริงคดีนี้ขาดอายุความแล้วนะครับ แต่เมื่อไม่ได้ หยิบยกขึ้นมาว่ากล่าวกันในชั้นศาลกรณีอย่างนี้ก็ถือว่าพออุทธรณ์ฎีกาขึ้นมาก็จะหยิบยกในประเด็นนี้ขึ้นมาอีกไม่ได้นะครับอันนี้ในมิติของนายจ้างหรือในมิติของทนายความที่สู้คดีเนี่ยก็อย่าลืมต้องดูเรื่องอายุความแล้วก็ตั้งเป็นประเด็นต่อสู้เอาไว้นะครับถ้าไม่ได้ตั้งเป็นประเด็นต่อสู้เอาไว้เนี่ยจะยกขึ้นมาว่าในชั้นศาลสูงเนี่ยไม่ได้มีคำพิพากษาอีกเรื่องนึงนะครับคือคำพิพากษาฎีกาที่ ห้าสี่เก้าหกทับสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กรณีนี้เนี่ยนายจ้างจัดวันหยุดพักผ่อนประจำปีครับจัดแล้วนะฮะแต่จัดให้น้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดถามว่านายจ้างต้องจ่ายค่าทำงานในวันหยุดให้กับลูกจ้างหรือไม่ คือคดีนี้เนี่ยนอกจากนายจ้างไม่ได้จ่ายค่าทำงานในวันหยุดแล้วเนี่ย ยังมีข้อเท็จจริงที่พบว่านายจ้างเนี่ยให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาในวันหยุดด้วยศาลก็ได้มีคำพิพากษาว่าการที่นายจ้างเนี่ยให้ลูกจ้างทำงานในวันหยุดก็ต้องจ่ายค่าทำงานในวันหยุดแล้วก็นอกจากนั้นนะครับต้องจ่ายค่าล่วงเวลาในวันหยุดเสมือนหนึ่งว่า นายจ้างเนี่ยได้สั่งให้ลูกจ้างทำทำไมต้องเขียนคำพิพากษาว่าเสมือนว่าได้สั่งให้ลูกจ้างทำงานในวันหยุดครับก็คือพูดง่ายว่าคดีนี้เมื่อนายจ้างไม่ได้จัดวันหยุดนะครับนายจ้างเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้สั่งอะไร พอไม่ได้สั่งอะไรก็เหมือนกับว่าพอเปิดให้ทำงานแล้วลูกจ้างมาทำกันเองศาลบอกไม่ใช่เมื่อคุณมีหน้าที่ต้องจัดวันหยุด แต่คุณไม่จัดหรือจัดไม่ถูกต้องจัดไม่ถูกต้องก็หมายความว่าอาจจะจัดไม่ครบถ้วนอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องถือว่ายังเป็นหน้าที่ของนายจ้างที่จะต้องจ่ายเงินในส่วนนี้อยู่นอกจากนั้นนะครับถ้าเกิดว่ามีการเลิกจ้างและลูกจ้างไม่ได้กระทำความผิด กระทำความผิดในที่นี้หมายความว่ากระทำความผิดอันเป็นเหตุที่ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยตามมาตราหนึ่งร้อยสิบเก้าได้แก่อะไรบ้างครับได้แก่ทุจริตได้แก่ทำผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้างได้แก่การจงใจทำให้จ้างรับความเสียหาย หรือกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้นายจ้างได้ความเสียหายอย่างร้ายแรง หรือ ฝ่าฝืนระเบียบคำสั่งข้อบังคับ ที่ชอบด้วยกฎหมายและเป็นธรรมและเป็นกรณีร้ายแรง นะครับอันนี้นายจ้างก็เลิกจ้างได้หรือละทิ้งหน้าที่เป็นเวลาทำงานสามวันติดต่อกันโดยไม่มีเหตุอันสมควร หรือได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกกรณีอย่างนี้ถือว่าทำผิดนะครับและถูกเลิกจ้างอันนี้ไม่ได้ค่าชดเชยและไม่ได้ค่า จ้างหรือค่าทำงานในวันหยุดพักผ่อนประจำปีในปีที่ถูกเลิกจ้างนั้นด้วยทั้งนี้ก็จะมีการจ่ายกันตามสัดส่วนเพราะฉะนั้นตรวจสอบดูให้ดีนะครับถ้าเกิดว่ามีการเลิกจ้างแล้วท่านไม่ได้ทำผิดอะไรเช่นนายจ้างเลิกจ้างเพราะนายจ้างขาดทุนเลิกจ้างเพราะเราลาป่วยบ่อยเลิกจ้างเพราะเราหย่อนสมรรถภาพในการทำงานเลิกจ้างเพราะเราทำงานไม่มีประสิทธิภาพกรณีอย่างนี้ไม่ใช่เป็นการเลิกจ้างที่เราทำผิดเพราะฉะนั้น ค่า ทำงานในวันหยุดพักผ่อนประจำปีที่ท่านยังไม่ได้หยุดนะฮะก็มีสิทธิ์ได้รับตามสัดส่วนของวันหยุดพักผ่อนประจำปีที่ลูกจ้างพึงมีสิทธิ์นั้นด้วยนะครับเรื่องวันนี้ก็พอสรุปได้ว่าวันหยุดเนี่ยมีสามประเภทในสามประเภทนี้เนี่ยนายจ้างจะต้องจัดให้ถูกต้องถ้านายจ้างจัดไม่ถูกต้องหรือไม่จัดเลยนายจ้างต้องจ่ายเงินส่วนการฟ้องร้องเรียกเงินก็ต้องดูอายุความด้วยนะครับต้องไม่เกินสองปีเอาละครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันในตอนต่อไปกับ กฎหมายแรงงานจากเพจกฎหมายแรงงานนะครับสวัสดีครับ